ในทุกคนเราอีทพิแซนเอง วันนี้เราจะไปทำรับคำท้าของน้องหิมะคุงเขาครับ แต่เราก็คงต้องทนหน่อยนะ และน้องเอิร์ธเอยูก็งอนเราด้วย เพราะว่าเราไม่รับคำท้า <laughs> ก็เพราะว่าของน้องเอิร์ธเอยูมันยาวเกินไป ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะน้องเอิร์ธเอาล่ะ แต่เราก็ไปเริ่มกันเลย ข้อความแรกเอาเลยนะ hm กอดทุกคนครับ โอเคโอเคกอดได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่ แค่นี้น่าจะได้นะ ไม่รู้นะ <laughs> ฮ่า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 จะรอดไหมวะ อืม งั้นเริ่มจากที่นี่เลย <laughs> เฮ้ย <laughs> เออเออเออพ่อกับแม่มาตอนไหนเนี่ย เออเอออืม อืม ใส่ชุดแมวแล้วร้องเพลงเหมียว อะไรวะ เออจะเอาจริงดิ <laughs> ก็ได้น้องน้องก็ได้ก็ได้ <laughs> ก็ดีอยู่นะงี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะ แล้วเหลืออะไรอ่ะร้องเพลงเหรอ ร้องเหมียวเหมียวสินะ งั้นก็ งั้นร้องแล้วนะเหมียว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 หืม <laughs> ไอ้แฟนที่รักจ๋านี่ใส่ชุดนี้เหรอ อืม ขอห้ามแล้วกันนะไอ้เจ้าคนข้อที่สามเนี่ย ขอผ่านเลย เพราะว่าเราไม่รู้สึกจะทำยังไงแล้ว ก็ขอไปข้อที่สี่เลยแล้วกัน อ่า แค่นี้น่าจะพอนะ แต่ขอไม่เต้นได้ปะ รู้สึกมันเขินเกินไป โอ้ my god ฉันจะรอดไหมวะ เออ เอ่มฉันไม่น่ารอดอะพูดอะ โอ้ my god โอ้เฮ้ยอันอันนี้ห้าม ห้าม ห้ามดูเด็ดขาดเฮ้ยเฮ้ยอืมหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊าย